ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4นะครับผมก็ วันนี้ก็จะมาย้ำครับผม Icon The Next Level ครับผมก็ยังอยากได้ เจ้านี่อยู่ครับผมยังค้างกันอยู่นะจากคราวที่แล้วที่เราจัดไป 5,000 นะครับ คราวนี้ก็จะมาเติมอีกครับ 5,000 ครับเท่ากับว่าคราวที่แล้วผมลืมเปิดนะเว้ย <laughs> กูลืมอีกแล้วผมลืมเปิดกล่อง Super Box ครับผมคราวนี้เท่ากับว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะได้เปิดทีเดียว3 Super Box ครับผมส่วนอันนี้เหรอ เชี่ยไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูแล้วกันครับผมโอ้โหแต่แม่งได้2อันเลยนะ เชี่ย <laughs> ก็อยากได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเติมอีก5,000 ก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเรามาเติมอีก 5,000 ก่อนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมนะ วันนี้ต้องมาแล้วล่ะผมว่าวันนี้แม่งต้องมาแล้วแหละครับยืนยันการแลก let's go ยืนยัน let's go let's go ครับผม let's go โอเค เก็บมาก่อน รับรางวัลมาก่อน 1,000M กับ Super Box แล้วก็ 500M กับ Super Box ครับผมใช้ได้เลย3กล่องไอ้ที่ในกล่องมันมีหาอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูโอเคเหมือนเดิมครับธรรมเนียมของช่องครับถูยไม่ใช่ของช่อง ธรรมเนียมไม่ใช่ของช่อง กูคิดอะไรอยู่วะธรรมเนียมของช่องครับผมเราจะต้องเปิดรูปแบบที่2ครับจำนวน100ครั้งเพื่อเป็นการประเดิมครับผมคราวที่แล้วเนี่ยพูดตรงๆว่าเปิดเนี่ย รู้สึกจะได้ดีสุดแค่อันนี้นะครับอันนี้เหมือนจะไม่ได้ด้วยนะ100 บวก 5ไม่แน่ใจครับอ๋อได้แต่ไอ้3อันเนี้ย3อันบนเนี่ยเราไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นคราวนี้แหละครับผมต้องมาแล้วครับประเดิมก่อนเลยครับ100ครั้งครับ จัดไป Come on baby ไอคอนเหรอ ไอคอนเหรอ แสงสีขาวอีกแล้วโอ้โหเฮีย300โคตรแตกเลยอะ โคตรแตกเลยอะ 300M ครับโอ้โหดีสุด 300M อะ โห what the fuck man ดีสุดอันนี้ครับไอ้เหี้ยอย่างแย่เลย ทีละ10ดีกว่าผมเรียนรู้จากการเปิดกิจกรรมนี้คือแม่งต้องทีละ10ครับผมแม่งต้องทีละ10ครับไป ทีละ10ไอคอนมาทีละ10มีไหมโอ้โห94โอ้โหเหี้ยหนักกว่าเดิมอีกไปตั๋วหน่อย ทีละ10ทีละ10โอ้โหเหี้ยแย่ว่ะ ทีละ10หนักมากครับทีละ10ทีละ10โอ้โหเหี้ยทีละ10ทีละ10 เอา94บวก3ถึงบวก6ไอ้ที่ก็ยังไม่ดีครับ ไป โอ้โห อย่างวะนี่ โอ้โหอันนี้ดีหน่อยได้ตั๋วกัน 1,000M ครับ โอ้โหกดไป5ครั้งได้มา1ตั๋ว เชี่ย ทีเดียว100ครั้งเลยแล้วกันช่างแม่งมันครับไป let's go <laughs> หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ โอ้โหได้มา5ตั๋วก็โอเคนะแล้วก็100บวก3โอ้โหเฮีย ไม่มีโอ้โห ไม่มี98บวก5ไม่มี100บวก5ครับแต่เราได้มา9ตั๋วนะเมื่อกี้ได้มา5ตั๋วครับ9ตั๋วอย่างน้อยๆเราการันตีเราได้ไอคอนตัวหนึ่งแน่ๆแต่109นี่ผมไม่แน่ใจว่ะ โอเคมา ลุยเลยแล้วกันครับผม เล่นแม่งทีเดียว5ครั้งเลยแล้วกันครับไป อุ้ย3อันนี้3อันนี้3ครับอันนี้3เราเหลืออยู่4อันนี้3เหลืออยู่4เหรอถ้ากรณีที่เลวร้ายที่สุดคืออันนี้อ๋อยังไงเราต้องได้เปิดไอคอนอยู่แล้วครับ1ใบครับ ทีละ1แล้วกันครับไป109 109โอ้โหแม่งไปเติมมันนู้นไอสัตว์3เลย กดแล้วอะฮัลโหล กดไม่ติด โอ้โหเฮียผมไม่ได้ว่ะ เชี่ยผมไม่ได้109กับมิดฟิลว่ะเฮีย แล้วถ้าผมได้ตั๋วนี่แล้วผมยังไม่กดรับอันนี้มันจะมาลง2อันนี้ป่าวะถ้าลง2อันนี้เดี๋ยวผม เอาให้แม่งถึงเลยก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่า ผมเก็บไว้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเติมอีก 5,000 เนี่ย โอ้ ถ้าผมเติมอีก 5,000 เนี่ยผมจะได้อันนี้ด้วยแล้วก็ได้อันนี้ด้วยแน่ๆแล้วก็ได้อีก2โอ้โห <laughs> เพราะผมจะได้ไอคอนทั้งหมด4เปิด4ใบเลยนะครับ เฮียแต่ถ้าเปิดเดี๋ยว งั้นผม เดี๋ยวผมขอแลกอีกหน่อยแล้วกันครับ ขอแลกอีกหน่อยแล้วกันว่ะเดี๋ยวนะ ลองสัก <laughs> 400ดิ โอเคลองสัก40เหรียญดิ ได้อีกอันหนึ่งเอามาหยอดดิ จะได้ไหมเนี่ยจะได้สักตั๋วไหมเนี่ยครับไป อ๋อมันต้องรับก่อนโหถ้ารับก่อนนี้แม่งยากแล้วโอกาสถึงอันนี้แม่งยากแล้วครับ โอเคโอเคถ้างั้นรู้เรื่องครับถ้ารับก่อนแม่งยากแล้ว ถ้ารับก่อนแม่งยากแล้วโอกาส109ไอ้เหี้ยแต่ยังอยากได้อยู่นะขอสักตั๋วดิขอสักตั๋วดิเร็วสักตั๋วนึงมา
Nope.
โอ้โห หงุดหงิดวะ <laughs> หงุดหงิดวะ หงุดหงิดวะ แลกอีก หงุดหงิดวะ หงุดหงิดชิบหาย เย้ยมันค้างอยู่เนี่ยมันแบบมันจ่อครับมันจ่อ มันจ่อครับคุณผู้ชมครับมันจ่อครับผม มันจ่อไอสัตว์ คือมันจ่อครับ โอ้โหเยี่ยได้100 บวก 3ตั๋วขอตั๋ว โอ้โหไม่ได้ตั๋วเลยได้ 1,000 M อะไรวะ กูเริ่มหงุดหงิดแล้ว <laughs> ตอนนี้ 1,100 เหรอ <laughs> ขำอะไรวะ ขำไว้ก่อนไม่รู้โอเคตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมมาต่อครับเดี๋ยวผมจะมาต่ออีก 4,000 ใช่ไหมอีก 4,000 แล้วเราเดี๋ยวผมจะมาต่อให้จบเว้ยอีก 4,000 แล้วเราจะได้ไอคอน2ตัวครับแล้วเราก็จะได้อันนี้ด้วยแล้วเท่ากับเราจะได้เปิดไอคอน4ใบครับให้แม่งรู้ไปดิไอสัตว์โอเคเดี๋ยววันนี้เอาไฮไลท์เท่านี้ก่อนแล้วกันไอ super box 3ใบแล้วไอคอน1ตัวไฮไลท์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อแน่ครับ เฮียหงุดหงิด <laughs> โอเคเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับไป โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมไปเปิดเงินมานะก็ได้มาทั้งหมด 10,000 M ครับได้มา 10,000 M ถ้าวันนี้เราจะมีไฮไลท์เป็นไอคอนแพ็คแล้วก็ super box 3กล่องนะเดี๋ยวไปเปิด super box ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวกูลืมอีก เดี๋ยวลืมอีก เดี๋ยวลืมอีก super box อยู่ไหนวะ นี่มาเปิดก่อนเลยครับ3กล่องครับเดี๋ยวลืมครับ โอ้โหขอไอคอนสักตัวดิการันตีบวก8ก็ได้นะหรือไม่ MC บวก5 top 7ก็ได้นะครับเปิดไปขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อยอุ้ย GR บวก8อุ้ย MC 50บวก5อุ้ย MC 20บวก5เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ปกติมันต้องเป็น200 100อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้รอบนี้ครับโอเคถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้โอเคมี20บวก5ด้วยเดี๋ยวเราไปลุยครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับก็เดี๋ยวเพิ่ม ผมเริ่มที่ เดี๋ยวผมเริ่มที่เดี๋ยวนะอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ อันนี้ก่อนเลยแล้วกันเหมือนเดิมครับอันนี้บวก2ถึงบวก4นะ94ครับเผื่อได้แจ็คพอตครับไปขอ MC บวก4อ่ะแจ็คพอต MC บวก4 rate สูงๆครับ MC มารองเท้าสีฟ้าครับผมเบอร์14ครับผมเบอร์14เม็กซิโกชิชาริโต้ข้ามครับผม34ล้านครับไป2ที่2ครับ โอ้ LH ข้ามครับไปเดียโก้โกดินครับมึงจะไม่ออกดีๆเลยเหรอVTR ฮุนเตล่าจะเลิกเล่นแล้วนะฮุนเตล่า <coughs> ไป VTR เปโดโอ้โหไอสัตว์อะไรเนี่ย เร็ว MC โอ้โหบุฟฟอนอุ้ย <laughs> เอ้ยโอเคโอเคบุฟฟอนบวก4ครับ 1,800M ครับโอเคโอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันวิ่งมา VTR มิลาเลมปานิด โอเคอีก6ซองไปเปิดไป โอเค VTR โนริโตโอเคครับ มาครับเปิด ของกันต่อครับเปิดแพ็คกันต่อครับวันนี้5ชิ้นไปลุยเลยแล้วกันบวก2ถึงบวก4ครับไป MC รองเท้าดำมาเบอร์20ผู้ใดวันนี้โปรตุเกสเดโก้ปะ เดโก้บวก4ปะโอ้บวก2ไอ้สัส <laughs> โอเค ชิ้นต่อไปที่ผมจะเปิดก็อันนี้ก่อนแล้วกันครับ94บวก2ถึงบวก4มันหลุดมาได้ไงวะเนี่ยไป2ชิ้น ไปกีครับอาลาจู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  <laughs> โอเคถัดมาเป็น ไอ เจ้านี่แล้วกันครับบวก1ถึงบวก5ครับอันนี้บวก1ถึงบวก5ครับคละปี90เองครับไปแจ็คพอตหน่อยแจ็คพอต โอ้โห VTR เบอร์4สเปนข้ามเลยครับ <laughs> ข้ามเลยครับผู้ใดบ่นี่ ผู้ใดครับโอเคดาบ100บวก3ครับอันนี้ก็เปิดแม่งไปเลยแล้วกันลุ้นยากครับโรนโดไม่ออกหรอกครับไป ดาบ100ครับ สัก 1,000M ก็บุญแล้วเบอร์9เอดิสันคาวาอี้ปะ เอ้ย เอดิสันคาวาอี้ <laughs> กูได้มึงบ่อยมากเลยเอดิสันคาวาอี้ครับโอเคก็ยังดีครับคือหลัก 1,000M ครับ <laughs> เอดิสันคาวาอี้ ถัดมาที่อันนี้แล้วกันครับ90บวก3ถึงบวก6ครับ เอาหน่อยไว้ MC ไปบวก3ถึงบวก5โทษทีครับไป90บวก3ถึง MC ได้โปรด โอ้โห LH ไอ้เหี้ย โอ้บราซิล มาเซโลบวก3อีกอะดิกูว่าแล้วสัตว์เหี้ยห่วยแพ็กกากนี่ว่ะ94บวก4ถึงบวก6บวก3ถึงบวก6เปิดไปสัตว์แม่งไม่ได้บวก6หรอก เฮ้ยคุยโอ้โหประตูด้วยครับ ชิลีโอ้โหบาโวมึงบวก6ให้กูเถอะบาโวอ่ะบวก5ไอ้สัตว์ อย่างกี้โอเคเราเหลือแต่ไฮไลท์แล้วผมดาบ50บวก5ดาบ20บวก5แล้วก็ Golden Rookie บวก8แล้วก็ไอคอนครับเอาดาบ50บวก5ก่อนแล้วกันครับ มาหน่อยนะ2โดครับ2โดมาหน่อยครับ ได้โปรดไป2โดเร็วโดเหยินโด7วิ่งโอ้โหรองเท้าขาวจั๊วเบอร์9เบนเซม่าชัวร์เอาเสื้อใส่ในกางเกงอีสัตว์ โอเค โอเคโอเค 7,890M โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สำหรับดาบ50บวก5มันมีเยอะกว่านี้เยอะครับโอเคได้อยู่ 7,890M โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ Golden Rookie ก่อนแล้วกันครับ20บวก5เอ้ยดาบ100บวก8 Golden Rookie ครับมาซิยาวนะมาซิยาวแพงสุดนะมาซิยาวเท่าไหร่เอ่ยไหนขอดูราคาหน่อยสิ มาซิยาว50,000 ล้านครับ ล็อตเวลล็อตเวลก็ได้นะกูว่าแตกอ่ะ <laughs> กูว่าแตกตัวกีแม่งเยอะมากครับโอ้โห100 ตัวครับไป ขอตัวดีๆหน่อยฟงเฟรดไม่เอาเลยเอามาซิยาวมา Golden Rookie บวก8จัดไปครับไปมาซิยาวล็อตมงล็อตเวล come on เบอร์24สเปน โอ้โห เบเยรินเหรอ เฮ้ย เบเยรินได้อยู่ปะเอ้ย15,500M โอเค น่าจะได้อยู่นะเบเยรินครับ ผมว่าไม่แย่นะไม่แย่ครับโหเฮีย stat มันโหดจังนะไอ้เฮียแต่มันใช้ FP เยอะไงเป็นแบ็คใช้ FP 15อุ้ยแต่ stat มันเอาเรื่องครับสำหรับเบเยริน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมโอเคนะ ผมโอเคครับ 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 โอเค มาเหลือ draft 20บวก5กับไอคอน ผมเก็บไอคอนไว้สุดท้ายนะครับ draft 20บวก5ครับผมมา draft 20บวก5มีใครบ้างมี GK ไหมเอา GK โอเค ไม่มี GK เลยนะ ไม่มี GK เลยครับ ตัว top น่าจะอยู่กันครบครับ แย่สุดก็น่าจะเป็นริวัลโดป่ะเนี่ยนะ แย่สุด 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 แย่สุดเดี๋ยวนะ ลองเอาโรนโดอ้วนออก ผมอยากรู้ว่าแย่สุดมันเป็นใครครับ แย่สุดเป็น แถวแถวน่าจะเป็นเนี่ยแหละโยฮันคลับอะไรอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่แย่ที่สุดเราก็จะได้มา 7,000M ครับ โอเค กูขอสักหลักหมื่นได้ไหม ใน draft 20เอาแล้วโรนโดกูไปไหนวะเนี่ย โอเค ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวลืม ขอสักหมื่น <laughs> ขอสักหมื่นแล้วกัน ขอร้องละ ขอร้องละ ขอร้องละนะ ขอร้องละ ขอร้องละ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเป็นสูตรที่ผมใช้เวลาผมเปิดอีกเกมหนึ่งนะผมเปิดเกมอีกเกมหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกันครับผมจะได้ลุ้นแบบ หนักๆหน่อยนะ จะได้ลุ้นหนักๆหน่อยนะครับผมโอเค โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม ขอปิดจอแป๊บหนึ่งครับ ขอปิดจอแป๊บหนึ่งนะครับผม กดตรงคำว่าเปิดแล้วกันครับไป ไม่ดู ไม่ดู แอบดูพอ ขอแค่แอบดูพอ เฮ้ย ใครวะ แอบดู แอบดู กูแอบดู แอบดู ใส่เสื้อแขนยาวเหรอ ใครวะ ใครวะ ใครอะ ใครอะผิวขาวไอ้เหี้ยโยนครับปะเนี่ย เบอร์22กาก้าดีครับ กาก้า11,000 ล้านโอเค ยังดียังดียังดี แอบดูแพ็คแอบดู11,000 ล้านครับริคาโดกาก้าครับริคาโดกาก้าครับผม โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เบอร์22นะ โอเคโอเค ได้อยู่ถือว่าผ่าน แล้วก็สุดท้ายครับไฮไลท์ของเราครับผม icon pack ครับ icon pack ครับ icon pack ครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับมาย้ำอีกทีครับ ถ้ากลับมาย้ำอีกทีเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องได้ไอคอน4ซองแน่นอนครับ ได้เปิดไอคอน4ซองแน่นอนครับ เปิดกันจนเมื่อยครับ โอเค เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้ยังไง ใครชอบฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้นะครับผม icon pack เฟอร์นันโด ตอเรส เดวิด เบคแคม จัดไป ลุ้นยากแต่ลุ้นนะ ลุ้นยากแต่ลุ้นนะ อีกแล้วหรือ แอสลีโคอีกแล้วครับผม แอลลี่โคอีกแล้วว่ะ <laughs> เริ่มไม่โอแล้วรอบนี้ โอ้อะไรวะ <laughs> แต่โอเคอยู่นะวันเนี้ยคือถ้ารวมๆผมว่าผมโอเคผมพอใจนะครับเพราะว่าโชคดีเราได้กาก้าเราได้เบนเซม่าไงแล้วเราก็ได้เบยรินถึงไอคอนเราจะแตกก็เถอะแต่ว่าไอจากกล่อง SuperBox นี่ก็ถือว่าโอเคนะกล่อง SuperBox ไอ้เหี้ย3อันก็ 35,000 ล้านนะครับเนี่ย <laughs> ก็ได้ 35,000 M อยู่นะจากกล่อง SuperBox ครับที่เหลือก็ยิบย่อยทั่วไปถั่วๆไปครับโอเคครับก็ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องมาย้ำว่ะรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยโอกาสที่เราจะได้ไอคอนเปิดไอคอน4ใบรัวๆมันมีอยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับผมบ๊ายบายครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม